เป็นยังไงบ้างครับกับบทบาทละครเรื่องนี้ครับที่มารวมตัวกันได้ไงครับสามคน
ค่ะก็เป็นการรวมตัวกันครั้งแรกอะนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เจนนี่เจอกับพี่ป๋อด้วยบูโรแมนติกเลยค่ะ
แล้วเป็นไงเป็นไงบ้างครับได้ข่าวว่าเรื่องนี้พี่เจนนี่ขอสองควบสองเลย
<laughs> ก็ปกติหนึ่งคือธรรมดาใช่ไหมคะอันนี้ต้องพิเศษหน่อยค่ะพิเศษจริงๆเพราะเดี๋ยวไปถ่ายเมืองนอกด้วย
นี่
กับพี่ป๋อนี่ถือว่าเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะเตรียมแบบคุยกันหรือยังคะ
ไม่หรอกจริงๆก็เจอพี่ป๋อตามงานโชว์ตัวอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เคยพูดกันไว้ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้มาเล่นละครด้วยกันสักทีก็ได้เจอสักทีค่ะ
แล้วพี่ป๋อเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับเล่นคู่กับพี่เจนนี่ครั้งแรก
ดีอยู่แล้วฮะจริงๆแล้วผมต้องบอกอย่างงี้ว่าเจนนี่เนี่ยกับเรื่องนี้เหมาะมากก็คุยกับพี่ปิ่นบอกว่า เหมาะเพราะว่าเขาเหมือนแบบ คนที่น่าทนุถนอมไงแล้วในเรื่องก็ผมต้องเล่นเป็น ไม่ก็ไม่ค่อยอวยเลยนะ ใช่แต่ว่าในเรื่องมันต้องเล่นเป็นบอดี้การ์ดไงแล้วเขาก็เป็นแบบว่าอารมณ์ว่าต้องต้องต้องถูก
คุณหนู
คุณหนูคุณหนูหน่อยก็น่าจะเหมาะครับเรื่องนี้ครับสำหรับเจนนี่นะครับ แต่สำหรับอาร์ตนี่ก็เราก็ต้องขบเคี่ยวแล้วก็ แข่งขัน
ต้องเป็นรักษาคะแนน
ใช่
กับกับกับพี่อาร์ตแล้วครับพี่อาร์ตกลเม็ดยังไงครับกับการแข่งขันกับพี่ป๋อในเรื่องนี้
ก็ต้องเตรียมตัวสูงเหมือนกันครับเพราะเจอซุปเปอร์สตาร์เลยนะ
โอ้โห
แล้วก็จริงๆ
อวยกันเละ
เรื่องนะฮะก็ก็ก็ค่อนข้างคุ้นเคยกันแต่พี่ป๋อเดี๋ยวต้องมีกันคุยกันจูนกันหน่อยอย่างเงี้ยครับครับผม
กับพี่ป๋อเรื่องนี้บทบาทนี้ character เป็นไง
ครับก็ชื่อระบินนะฮะก็จริงๆก็คือเป็นเหมือนอารมณ์ทหารรับจ้างเป็นบอดี้การ์ดซึ่งทำงานกับพ่อของเจนนี่เขาแล้วก็ ก็ด้วยความที่ต้องไปไหนด้วยกันตลอดนะฮะแล้วก็เลยเกิดอาจจะเกิดความรู้สึกความผูกพันอะไรต่างๆเงี้ยฮะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอื่นด้วยนะมีเรื่องราวของการเมืองด้วยมีเรื่องของเป็นฉากแอคชั่นต่างๆซึ่งผมว่าน่าจะได้ได้อรรถรสของละครบูแอคชั่นแล้วก็กึ่งกึ่งโรแมนติกเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ในในขณะที่มีอาร์ตอยู่ด้วย
หนักใจอะไรบ้างไหมคะพี่ป๋อ
หนักใจอาร์ตนี่แหละครับ เพราะอาร์ตก็ถือว่าเป็นก็เรียกว่าจริงๆสองคนเนี่ยเป็นคู่แข่งคนสำคัญซึ่งกันและกันเลยนะฮะเพราะว่าเราก็ต้อง มันจะมีความรู้สึกอยู่ข้างในด้วยในการที่เราจะต้องไปไปเป็นบอดี้การ์ดเขาแต่ว่าเราแอบอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่มันเกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นการร่วมงานครั้งแรกครับแล้วเรื่องนี้ค่อนข้างค่อนข้าง เครียดกับบทเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จริงๆมันจะแบบเหมือนกับออกอารมณ์หึงหวงเป็นแบบว่าเป็นเหมือนละครเรื่องก่อนๆไม่ได้เพราะมันต้องเก็บมันต้องเก็บไว้ข้างในเพราะมันเป็นแบบเหมือนนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีเก็บอาการไว้บ้างซึ่งมันต้องมันต้องทำยังไงต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไปหาวิธี
อาร์ตเป็นนายกอ่ะ
นะครับ
ไม่ธรรมดานะ
มากมากเลยครับเรื่องนี้ครับผมหนักพอสมควร
แล้วมีในเรื่องมีฉากกุ๊กกิ๊กกันเยอะไหมคะ
ก็มีค่ะมีมี มีพอควรมีตามความเหมาะสม
แต่ผมว่าฉากผู้ฉากโรแมนติกมันคงจะไปอยู่แถวแถวต่างประเทศด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องต้องเล่นกุ๊กกิ๊กทั้งสองคนเลยไหมคะทั้งทั้งกับพี่อาร์ตกับพี่ป๋อเลย
ก็เล่นกับทั้งสองคนนะคะเล่นเออเล่นกับอาร์ตด้วย
ทั้งสองคนเลยครับอืมครับ
กับอาร์ตตอนแรกเนี่ยจะเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วก็กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็เหมือนกับความผูกพันกับพี่ป๋อทำให้เรารู้สึกว่าเออใจเราแบบแอบละลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันใช่อ่ะมันใช่อ่ะ
ใช่อ่ะ
เฮ้ย ไม่แต่จริงๆว่ามันก็มีความ คือสองคือสามคนเนี่ยมันมีเรื่องราวของกันและกันอยู่นะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากเหมือนกันนะกว่าที่กว่าที่จะแบบมาเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าหรือว่าจะปฏิบัติเรื่องให้มันลงลงตัวมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ครับ
พูดถึงความน่าสนใจของเรื่องนี้เลย
โทษนะครับ
ความน่าสนใจ
เรื่องนี้เหรอฮะ ก็แน่นอนครับก็ตามแบบฉบับของพี่โหน่งด้วยนะฮะพี่โหน่งวีระชัยด้วยซึ่งเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรอะฮะเขาเชี่ยวชาญมากเรื่องการฉากบู๊แอคชั่นต่างๆนะครับก็แฟนๆก็คงจะได้โชว์แล้วก็คงจะได้พี่โหน่งเนี่ยเขาอยากให้ผมจับปืน ก็คงจะเป็นเรื่องนี้ครับคือ คือคงจะมีโอกาสได้ได้ได้จับปืนมากขึ้นเพราะว่าพี่โหน่งเขาเขาเขาชอบให้ผมแบบเล่นแบบจับปืนอะไรเงี้ย แกคงมีความชอบส่วนตัวอะไรครับก็คงได้สนุกกับฉากบู๊แอคชั่นแล้วก็ฉากโรแมนติกกับ
ค่ะ
หนุ่มสาวด้วยอะไรอย่างนี้
น่าจะประมาณมีนาเมษา
ประมาณ มีนา
ค่ะ ยังไม่สรุปเลยอะค่ะอืม
เออ
ก็ฉากเจนนี่กับอาร์ตค่ะ
เป็นฉากเปิดตัวเลยเปิดตัวเลยครับเปิดตัวสองคนเลยครับ
แบบสวีทกันแล้วก็ฉากเจอพี่ป๋อด้วยแล้วก็อาจจะมีฉากอื่นๆอีกอะค่ะ
เจนนี่ครับเอ่อยังไม่ทันเปิดกล้องก็แบบมันมีกระแสแบบว่าแบบเจนนี่แบบเป็นส้มหล่นอะไรอย่างเงี้ยได้มาเล่นกัน spoil รู้สึก
จริงๆอย่าเรียกว่าส้มหล่นดีกว่า <laughs> รับหน้าที่ค่ะแต่จริงๆอันนี้ก็หนักพอสมควรนะคะเพราะว่ามีแรงเงาด้วย ค่ะแล้วก็มาเรื่องนี้อีก
อืม
ค่ะ
เครียดไหมคะเจนนี่ค่ะ
โอ้ยไม่ไม่ค่ะ ค่ะ ไม่อะไม่รู้สึกอะไรเลย ค่ะ
ให้ฝากถึงละคร
ให้ฝากถึงละครหน่อยค่ะ
อ่ะพี่ป๋อว่าไงครับ
พี่ใหญ่สุด
เครียดเลย ก็จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราตั้งใจอยากจะจะเปิดตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็จริงๆก็คือวันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่ที่ที่มีฤกษ์ที่ลงตัวนะครับนักแสดงทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าละครนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีสันของทางช่องสามนะครับเป็นละครบู๊แอคชั่นแล้วก็ผสมความเป็นโรแมนติกของสถานที่ต่างประเทศต่างๆอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
ครับ